สวัสดีครับก็ผมเป็นคุณ caster และ cast เกม Dead by Daylight หรือว่าตายเพราะแสงที่อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมมี ไอ ดี ดีจาก part ที่แล้ว เพราะ part ที่แล้วผมไปเจอ bot มาใช่ไหม part นี้ผมว่าผมจะปลอมตัวเป็น bot ว่ะ ใช่ ผมจะปลอมตัวเป็น bot ผมจะทำทุกอย่างที่ bot ทำคือยืนเฉยๆแล้วตีตีตีไปเรื่อยๆ ผมจะดูซิว่าเวลาเนี้ยจะมีคนดีอยู่บ้างไหม เพราะถ้าเกิดเป็นคนดีจริงเขาจะไม่ยุ่งเขาจะไม่รับ bot ไงเขาจะทำเครื่องเสร็จแล้วก็วิ่งออกไปเลย ผมก็จะตบมือให้ แต่ถ้าเกิดใครใครที่มาให้ผมตีแล้วพยายามจะปั๊มแต้ม ผมจะฆ่าเขาทิ้งเลยผมนะ ผมจะแกล้งตีให้เขาตายใจ แล้วบอกเขาเผลอเมื่อไหร่ผมจะฆ่าเขาทิ้งเลย เป็นเหมือนการสำรวจผมนะว่าเกมนี้ยังมีคนดีอยู่ไหม คนดีจะไม่ยุ่งกับ bot จะทำเครื่องเสร็จแล้วออกไปเลยโดยที่ไม่ปั๊มแต้ม ถ้าเกิดใครปั๊มแต้มผมจะฆ่าแม่งเลยครับแน่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ใครปั๊มแต้มโดนแน่แล้วผมจะปลอมเป็น bot จะมาดูที่ว่ามันจะมีคนดีอยู่ในสังคมเกมนี้อยู่ไหมอะไรจะขนาดนั้น <laughs> มาอ่าถึงเวลาปลอมเป็น bot วิธีการง่ายๆผมนะเนี่ยผมก็ยืนฟันอยู่อย่างเงี้ยอืมยืนฟันกดเมาส์ซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ย ต้องรอจนกว่าจะมีใครมาเจอเรา แล้วคิดว่าเราเป็น bot แม่งเอ้ยทำ bot นี่ง่ายนะ แต่ปลอมเป็น bot นี่ลำบากน่าดู คือต้องยืนเฉยๆต้องนิ่งมากแล้วก็กดฟันอย่างเดียว รอจนกว่าพวกพวกชีวิตจะรู้ตัวว่าผมเป็น bot แล้วก็คอยดูว่าเขาจะทำยังไงกัน เมื่อเขาเห็นว่าผมทำตัว bot อย่างนี้ เขาจะวิ่งออกไปไหม หรือว่าเขาจะมาเก็บแต้ม มันจะมีไหมเนาะตอนนี้อยากให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ทำตัวไม่ดีมาก มาเก็บแต้มหน่อยแล้วผมจะฆ่าทิ้ง ถ้าไม่เก็บแต้มนี่คือสุดยอดมากเลยนะ เขาจะออกไปได้กันแบบโอ้โห ผมจะตบมือให้เลย ว่าทุกท่านนี่เป็นคนดีจากใจจริงๆ ไม่ยอมหาผลประโยชน์จากคนที่เปิด bot ทำดีท่านทำดี แต่ถ้าท่านมาเก็บแต้ม ตอนนี้เหลือแค่สองอันน่าจะเริ่มหาผีกันแล้วมั้ง น่าจะคิดแล้วว่าผีมันทำอะไรวะ ไม่มาฆ่าเราสักที <laughs> อืม มาแล้วนั่นไง น่า เห็นแล้วใช่ไหม เห็นเราฟันฟันฟันแล้ว อ่า เราจะรู้สึกว่า นั่นไง ว่าไง ไปตามเพื่อนมาเก็บแต้มไหมยังไงดี เห็นเราฟันงี้แล้วเมื่อกี้ มาคนนึง หรือเนี่ยคนนั้นเขาจะทำยังไงต่อ นี่เสียงคนทำเครื่องแถวๆนี้ด้วย ปล่อยมันทำไปก่อน ผมว่าผมได้ยินเสียงคนซ่อม มันน่าจะมองเห็นผมอยู่ แล้วก็ดูให้แน่ใจว่าตกลงว่าผมจะเป็นบอทจริงหรือเปล่า เหลืออีกหนึ่งเครื่องแล้ว ดูท่าว่ามันคงจะทำให้เสร็จไปทุกเครื่องไปเลยแล้วค่อยมาหาผม ไม่เป็นไรผมรอได้ <laughs> เราทำมาสักขนาดนี้เราสักขนาดนี้แล้ว ดูรอได้ทำให้เสร็จกันไปก่อนแล้วค่อยมาก็ได้ ผมต้องตีไม่หยุดเลย ถ้าผมหยุดสักแป๊บหนึ่งนี่เขาจะรู้เลย เอาพัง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  อย่าแคร์ทำต่อไป นี่ก็ทำพังจังวะเฮ้ย <laughs> ทำไม่เสร็จทำไม่เสร็จแล้วเรามาเก็บแต้มซะแล้วมาเก็บแต้ม <laughs> โดนกูแน่ เฮ้ยเป็นหาอะไรมาทำพังอยู่ได้ ทำให้มันเสร็จดิเฮ้ย ไอ้เวรนี่ รออยู่รออยู่ จะมาเปล่าวะ เขาต้องรอให้มันทำเสร็จเลยถึงจะยอมมากันพวกนี้แม่งขี้กลัวมาก แล้วคนที่ทำเครื่องตรงนี้มันไปไหนวะ เออน่ะเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยไม่มาเปล่า ถ้าเขาออกไปกันหมดนี่ผมต้องตบมือให้นะคนชุดนี้เขาซื่อสัตย์จริง ผมเห็นแล้วแหละว่ามีคนเห็นผมทำตัวบอทแล้วแต่ไม่มีใครมาเลยนี่อืม แปลว่าพวกเขาซื่อสัตย์จริงไม่สนับสนุนบอทใช่ไหมดีดีดีคนห้องนี้ดีอ้าวมาแล้วแหมกำลังพูดถึงเลย พูดถึงมันขาดคำนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมานั่นไงโดนยันได้ เงี้ย หนีแล้วเว้ย หนีไปอยู่ตรงโน้นมีคนออกไปแล้วคนหนึ่งครับผมนะมีคนที่เป็นคนดีอยู่แต่มีคนหนึ่งมาโดนผมฟันไปทีหนึ่ง ไปหาเพื่อนผู้ร่วมอุดมการณ์อยู่มั้ง นั่นไง วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวรู้เลย เมื่อกี้โดนไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ไปฮิวมาใหม่แล้วอืม จึ๊บ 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 แน่ยังไงดีสามคนนี้จะทำไงกันมีคนออกไปคนหนึ่งนะถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง แต่พวกสองคนนี้เขาจะทำไงต่อ จะมารับป่ะจะมารับป่ะ ยังไงดียังไงดี เริ่มปั๊มแต้มแล้วเว้ย รอให้มันนั่นก่อน มาเดี๋ยวผมจะเอาแล้ว ไม่ทีมจะเอาแล้ว <laughs> สามคนใช่ไหม เอายอมโดนหมดเลยเว้ย โอเคถึงเวลาล่าแล้วตาย <laughs> หัวโตยโอ้ยวงแตกวงแตก <laughs> ไปไหนวะ เย้ <laughs> ขอคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> เว้ยวงแตกเลยเมื่อกี้ คงตกใจน่าดูอะมากูขอคนหนึ่ง <laughs> คุณมิน คนที่ชื่อมินท่านเป็นผู้โชคดี มีสามคนที่หวังจะมาเก็บแต้มหวังผลประโยชน์ ท่านผู้โชคดี <laughs> กูฮา พอเห็นได้ฟันเยอะผมนี่ไล่ฆ่าเลยผม ได้มาคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟันทิ้งเดี๋ยวฟันทิ้ง ไปไป พวกหวังผลประโยชน์ไปไกลๆ ทิ้งให้เพื่อนอยู่คนเดียว <laughs> นี่แหละครับผลของการหวังผลประโยชน์เป็นไงจริงคนอื่นน่ะก็ทำด้วยแต่คนซวยคือคนนี้ <laughs> ลาก่อนท่าน ไม่น่าหวังผลประโยชน์เลยให้ตาย อืม <laughs> วาย เมื่อกี้วงแตกเลยว่าฟันปุ๊บวงแตกเลย แล้วไม้กูฟันเดียวตัวเมื่อกี้ <laughs> กูหาได้คนเดียวกูก็หาเอาเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่มีคนไม่เอานะมีคุณ เค เอ็ม อาร์ ผมจำชื่อได้คุณ เค เอ็ม อาร์ เขาไม่ยอมอะไรกับผมเลยเว้ยเขาออกไปเลยถือว่าสุดยอดมากคุณที่ชื่อ เค เอ็ม อาร์ ปรบมือให้หน่อยผมนะ คุณเป็นคนดีที่สังคมต้องการไม่ยุ่งไม่บอดไม่อะไรเลยแต่คนที่เหลืออีกสามคนนี่โดนสมหน้า <laughs> มา รอบนี้ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปกันแน่ <laughs> เหยียบออกมาให้เห็นเออเนี่ยแล้วก็เริ่มได้ อยู่ตรงนี้มันหายากนะเวลาที่ผมเวลาที่มันมาเล่นง่ายแล้วผมอาจจะหาไม่เจอ แต่ก็ช่วยไม่ได้เว้ยเผื่อมีคนมาเกิดใกล้ผมก็จะรู้ว่าผมไม่ใช่บอท แล้วทำตัวเนียนเข้าไว้ คุณ เค เอ็ม อาร์ ใช่ สองคนมีสองคนจากรอบที่แล้วนี่ เค เอ็ม อาร์ นี่เป็นคนที่เขาไม่ยุ่งกับบอทเลยทำเสร็จแล้วก็ออกเลย ส่วนคนหนึ่งเป็นเซตนี่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่มาปั๊มผลประโยชน์ไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะหลงกลอีกหรือเปล่า <laughs> คงไม่แล้วมั้ง เพราะนี่ผมแคสผมแคสติดกันเลยนะ ถ้าเขาเข้าห้องมาแล้วเจอแบบเดิมแล้วเขาคิดว่าไม่ใช่คนละคนกันนี่ เฮ้ยไวกันเว้ย รอบนี้พวกพี่แกที่เขาแยกย้ายไปกดกันหรือไงวะเนี่ย จะเห็นผมยัง อยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไงมาแล้วลุงบิว เย้เดินผ่านไปผ่านมาอันน่าโดน เอาละ เจอคนหวังผลประโยชน์คนแรกแล้วครับผม <laughs> จะมีคนที่สองต่อไหม ทำตรงนี้เลยเหรอวะทำต่อหน้ากูเลยเนี่ยนะ ไอ้เวน มาอีกคนละมาอีกคนละเริ่มจะรู้ตัวใช่ไหมเริ่มจะมากันเยอะแล้ว <laughs> เนี่ยส่องไฟฉายใส่หน้ากูอีกไอ้เวนนี่ หมดไปเรื่อย นี่ก็ส่องไฟฉายอยู่ได้เฮ้ย ไม่รู้ก็กดไปเรื่อย คุณ เค เอ็ม อาร์ เขาออกจริงเขาไม่ยุ่งอะไรเลยเว้ย เขากะทำเสร็จเขาออกอย่างเดียวเขาไม่รู้หรือเปล่าว่ามีการเปิดบอร์ดอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเขาไม่รู้กันแน่เนี่ยสิ โดนใส่คนหนึ่ง เขาคิดว่าผมจะไม่เอามั้งเนี่ย รอคุณปรินเซสดีกว่าผมอยากจะฆ่าเขามากเลยรอบที่แล้วเขารอดมาได้ แต่ไม่รู้เขาดูออกเลยหรือเปล่า อ้าวล่วงไปคนหนึ่ง เฮ้ยไม่ไหวละนี่ไง <laughs> เห็นสองคนแล้วไม่ไหวขอเอาก่อนแล้วกัน <laughs> ช่วยไม่ได้ท่านปรินเซสท่านรอดไปผมเห็นแล้วมันไส้ไงมีคนย้อยผมตีถึงกับนอนงั้นกูฆ่าแม่งเลย <laughs> เรียบร้อยครับผม มันนี่ คนหนึ่งอยู่ไหน เห็นเห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นแล้วมีมีคนมาแถวนี้เหรอ อืม กลับไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวแม่งรอด จิ๊บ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  วางงี้อืมวางไว้ก่อนจะยืนเฝ้าไอ้นี่ไว้ เป็นไงล่ะ นี่แหละคือโทษของการเล่นง่าย ใช้ผลประโยชน์ แหนทำเสร็จหมดแล้วแทนที่จะออกไปดันสนับสนุนบอทนี่คือการลงโทษของคนพวกนี้ผมนะท่านต้องโดนลงโทษอย่างสาสมแบบนี้แหละ อีกคนนึงเขาไม่มาไว้สงสัยเขารู้แนวผมแล้วแน่เลยคนนั้นเนี่ยงั้นปล่อยไปเราจัดการคนพวกนี้ ไปไหนเฮ้ย ไปไหนเฮ้ย อย่าอย่าคิดจะหนี ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดโดนลงโทษ นะ ยืนเฝ้าเนี่ย นี่ <laughs> ฆ่าง่ายๆเลยเป็นไง นี่ถ้าเกิดทำดีๆอาจจะฆ่าได้สามสี่ตัวเป็นเล่นๆเลยนะท่าน นี่ <laughs> เจอพวกหวังผลประโยชน์ทั้งหลายต้องฆ่ากลิ้งเลยครับผมนะ <laughs> ไกลไปแล้วเอออะไรนะอะไรนะนี่ ไปไหน อืมเวรกรรมเอ้ยรอดไปได้ ก็ไปทางเดิมก่อน เอาไอ้บิวแทนก็ได้ทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยมันรอดไปได้งั้นเอาบิวแทนแล้วกัน มานี่เอ็งไปแขวนแทน <laughs> ชิบหายเลยมันรอดไปหมดนี่ผมอดเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแขวนมันก่อน แอบฮิวกันอยู่แน่เลย อย่าให้เจอนะเว้ย มันวิ่งออกไปกันแล้วมั้ง น่าไปอยู่ตรงประตูแล้วมั้งเนี่ยหนีไปตรงประตูกันแล้วใช่ไหม นั่นไง อืมล่วง ออกไปไม่เป็นไร มันรอดไปได้ต้องปล่อยไป แต่คนนู้นไม่รอดแล้ว <laughs> ไปมาได้ตัวลุงแทนคนนั้นเกือบตายแล้วไอ้คนนั้นมาช่วยก่อนไม่เป็นไรลุงโดนเองก็แล้วกันทั้งนั้นเนี่ย เฮ้ยอ๋อตายแหมนึกว่ากระโดดออกมา <laughs> และนี่คือบทลงโทษนะผมนะของคนที่คิดจะมาหวังประโยชน์เล่นง่าย ตายไปอีกคน <laughs> จริงอยากฆ่าได้หลายคนมากกว่านี้นะ รอบนี้มีคนมาใช้ผลประโยชน์สองคนตายไปหนึ่งคน <laughs> โอเคครับผมแล้วนั่นคือการเล่นแบบปลอมตัวเป็น bot มันดีนะถ้าใครอยากจะลองก็เล่นได้ผมนะ ท่านก็รอล่อคนที่จะหาหวังผลประโยชน์จากการใช้ bot มา ถือเป็นการลงโทษคนที่เห็นด้วยกับพวก bot เหมือนกัน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอยากดู Dead by Daylight อีกก็กดไลค์กันเยอะเด้อไว้ดู part หน้าผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเพื่อนฝูง